แสงแดดยามสายส่องสะท้อนผ่านสังกะสีจนแสบตา ร้านของเก่าริมถนนที่แม่ชอบให้หนูเอาของไปขายอยู่แทบทุกเดือน วันนี้ก็เหมือนเดิม แต่อากาศกลับร้อนกว่าทุกวัน เสียงเหล็กกระทบกันดังแกรกๆ แล้วลุงเจ้าของร้านก็เงยหน้าขึ้นมาจากของเก่า ลุงศักดิ์ คนขายของเก่าที่ดูไม่เคยแก่เลย แต่แววตาใจดีทำให้รู้สึกไว้ใจตั้งแต่ครั้งแรกที่หนูมาสาย อ้าว หนูมาอีกแล้วเหรอ มาขายของเก่าเขาวันนี้ ของเต็มรถเลยนะ ใช่ค่ะ แม่เอามาขายอีกแล้ว เขายิ้มมุมปาก ตอนนี้ลุงปิดร้านหรือยัง ยังรับซื้ออยู่หรือเปล่า ของเก่าหนูนี่ลุงไม่สวยไม่รับเลยนะครับ พร้อมกับมองหน้าแล้วยิ้ม หนูหัวเราะกับคำพูดนั้นเล็กน้อย ก่อนจะช่วยเขาขนของออกจากรถ ลุงศักดิ์ยื่นขวดน้ำเย็นให้ แดดแรงแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นลมเอา ขอบคุณค่ะ ระหว่างพักหนูแอบมองมือของเขาที่เต็มไปด้วยรอยคราบน้ำมันและเหล็ก แต่มือคู่นั้นกลับจัดเรียงของอย่างใจเย็นและระมัดระวัง แปลกดี คนที่ดูแข็งแรงกลับมีมุมอ่อนโยนแบบนี้ แล้วนี่ไม่ไปโรงเรียนเหรอ พักหลังเห็นหน้าบ่อยขึ้นนะ อ๋อ พอดีว่างๆ ก็ช่วยแม่เก็บบ้านบ้างค่ะ เรียนจบแล้วยังหางานไม่ได้เลย อย่ารีบก็ได้ ทำอะไรที่ชอบก่อน เขาพูดพลางเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผาก บางทีของเก่าก็มีค่ามากกว่าที่เห็นนะ เหมือนชีวิตคนเรานั่นแหละ หนูเงียบไปนิดนึง แล้วเผลอยิ้ม เพิ่งเคยเจอคนขายของเก่าที่พูดจาดูดีเหมือนนักปรัชญาแบบนี้ ลมบ่ายพัดเอากลิ่นสนิมอ่อนๆปะปนกับกลิ่นกาแฟที่เขาชงไว้ ความเงียบระหว่างเรากลับไม่อึดอัดเลย เหมือนลมหายใจของบ่ายนั้นมันพัดมาพอดี ก่อนกลับลุงศักดิ์พูดขึ้นเบาๆ ไว้มีอะไรก็เอามาขายอีกนะ ลุงอยู่ตรงนี้ทุกวัน หรือว่าจะขายหัวใจให้ลุงดูแล ลุงก็ยินดี หนูไม่พูดอะไรพร้อมกับอมยิ้มและหน้าแดง หัวใจมันเต้นแทบออกจากอกพร้อมกับเดินกลับบ้าน ไม่รู้เพราะของเก่าที่ต้องขายหรือเพราะเจ้าของร้านทำให้หัวใจมันอยากกลับมาที่นี่เรื่อยๆกันแน่ หลายวันผ่านไป หนูก็ได้ไปขายของกับเขาอีกรอบนึง บรรยากาศช่วงนี้จะเป็นช่วงฝนตกหนัก ไม่ทันได้ดูฟ้า เสียงฟ้าร้องดังขึ้นก่อนที่หนูจะถึงร้านเพียงไม่กี่นาที ฝนเม็ดแรกกระทบลง แล้วก็ตามมาด้วยสายฝนที่เทลงมาอย่างไม่หยุด หนูรีบวิ่งเข้าร้านของเขาด้วยสภาพเปียกนิดๆ ลุงศักดิ์เงยหน้าจากโต๊ะทำงาน โธ่ ดูฟ้าบ้างสิเวลามาเนี่ย เปียกหมดเลย พร้อมกับมองหัวจรดเท้า และมองหนูเหงียนตาไม่กระพริบ แล้วด้วยเสื้อที่หนูใส่ด้วย มันก็เป็นสิ่งที่น่าดูดีซะเหลือเกิน เขารีบเดินไปหยิบผ้าขนหนูเก่าแต่สะอาดมายื่นให้ หนูกลับมาเช็ดหัวเบาๆ ขอบคุณค่ะ ลุงนี่เหมือนรู้ทุกอย่างเลยนะ ก็เห็นฝนมาตั้งแต่เช้าแล้ว ลุงแค่รอว่าจะมีคนดื้อวิ่งผ่านฝนมาหรือเปล่า เขาพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆ หนูมองเขาแล้วก็หัวเราะตาม เสียงฝนที่กระทบหลังคาสังกะสีดังปอแปะ ทำให้บรรยากาศในร้านเงียบลง เหลือเพียงเสียงของเราสองคน กับลมหายใจที่ใกล้กันกว่าทุกครั้ง หลังจากที่เคลียร์ของเก่าเสร็จ เขาก็พูดบอกว่า ฝนตกหนักแบบนี้ ไว้ฝนซาค่อยกลับแล้วกัน เขาพูดพลางยกน้ำกาแฟมารอตรงหน้า ดื่มหน่อยจะได้อุ่น กลิ่นกาแฟหอม ขมลอยขึ้นพร้อมกับควันบางๆ หนูมองไปนอกร้านเห็นฝนกระหน่ำไม่หยุด แล้วพูดเบาๆ ฝนตกแบบนี้อยู่ด้วยกัน มันก็ไม่เหงาดีนะคะ ลุงศักดิ์ยิ้มมุมปาก ใช่แล้ว ฝนตกมีคนให้นั่งคุยด้วย มันก็อบอุ่นดี หนูหันมาสบตาเขา เขาขยับเข้ามาใกล้ขึ้น ดวงตาคู่นั้นสะท้อนแสงไฟจากโคมไฟหน้าร้าน ดูนิ่ง แต่มีบางอย่างทำให้เต้นแรง เพียงเสี้ยววินาที ริมฝีปากของเราประกบกันอย่างช้าๆ นุ่มและลึกเกินพอที่จะทำให้รู้ว่า ฝนตกรอบนี้เหมือนเป็นพยานรักให้กับเราทั้งสอง หนูเขินจนตัวสั่น แก้มแดง ขยับไม่ได้ เขามองตาหนูพร้อมกับเกลี่ยผมที่ปิดบังใบหน้าพร้อมกับพูดเบาๆ รู้ไหม เวลามาขายของเก่าทีไร หนูมักจะบวกราคาเพิ่มให้ตลอด เพราะลุงเทหัวใจให้กับหนูแล้ว หนูมองหน้าเขาพร้อมกับยิ้มมุมปาก โดยไม่ตอบอะไร ทำให้อ้อมกอดนั้นกำลังเกิดขึ้นท่ามกลางสายฝนและเสียงฟ้าร้อง ฝนยังไม่หยุดตก แต่ความรักของเราสองคนก็ได้เริ่มขึ้นกลางร้านขายของเก่า ที่มีแต่เหล็ก มีแต่ขวดน้ำ และก็ไม่มีคำพูดต่อจากนั้น มีแค่เพียงเสียงของหัวใจทั้งสองที่พยายามสื่อสารกันอย่างลงตัว เสียงฝนข้างนอกยังดังต่อเนื่อง แต่ในร้านกลับมีแค่เสียงหัวใจของกันและกัน หลังจากฝนหยุดตก เขาสบตาหนูพร้อมกับมองว่า พร้อมที่จะมอบหัวใจให้ลุงหรือยัง หนูไม่ได้ปฏิเสธ แค่พยักหน้าเบาๆ และยิ้มมุมปากอย่างนิดๆ เพียงแค่นั้นก็เป็นสัญญาที่หัวใจของเราทั้งสองได้เดินต่อกัน และพร้อมจะดูแลกันและกันต่อไป ร้านขายของเก่าอาจจะดูธรรมดา แต่สำหรับหนูการที่ได้ไปขายของทุกวันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่ทำให้กับเราสองคนได้เคียงคู่และใช้ชีวิตด้วยกัน